วันนี้แก้วมีสูตรตีบ้าน สิบห้า ด้วยไมเนอร์หมูป่า เป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวดีมากทางที่ใช้ตามนี้เลย แก้วจะขอฐานแคนเป็นเยติหนึ่งตัว ยักษ์ใหญ่หนึ่งตัว บ้าพิษโรงฐาน เราผู้กล้าเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลหนำแหลม เอาควีนไปกับหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกพิเศษ เอาปู่ไปกับคัมภีร์มตะและอัญมณีแห่งชีวิต แล้วก็เจ๊ไปกับ รองเท้าบูทไฟฟ้า หุ่นเชิดของขี่หมูป่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรนี้เล่นอย่างไร มาถึงแก้วเจอบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโจมตีกันนะครับ โดยเราจะเข้าได้ไหนก่อนนะครับ ถ้าจะเข้าได้ชัวร์ๆนะครับ ก็อาจจะเป็นได้ผู้กล้านะครับ แต่ว่าผู้กล้าของเราจะเก็บเจ็บหนักนะครับ แก้วคิดว่าเราเก็บไว้ตอนท้ายน่าจะดีกว่าเนาะ ฉะนั้นนะครับแก้วจะเข้าไป แก้วก็จะตัดทางก่อนเลยนะครับ เขาเปิดกำแพงไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นเราใช้ อามังกรน้อยนะครับลงไปด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ใช้คิงกับควีนลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ เราใช้เยติลงไปด้านมุมบนมุมล่างนะครับ แล้วก็ใช้โรงฐานไปด้านซ้ายนะครับ เพื่อปล่อยเปก้าพ่อมดลงไปโจมตี นี่ก็จะเป็นแผนของเรานะครับ เราจะเข้าไป เราต้องการบีบทางให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะทำทางให้ไมเนอร์หมูป่านะครับเข้าไป ก็รออีกนิดนึงก่อนละกัน รอให้เปก้านะครับเข้าไปด้านใน ตอนนี้ควีนไปด้านขวานะครับ แก้วใช้ทำให้ตายควีนเลย แก้วใช้ทำให้ตายคิงเลยนะครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพง และคิงตายลงไปนะครับ ควีนอยู่ด้านขวา อาจจะไม่ไหวนะครับ แก้วใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย และแก้วเข้ากันนะครับ ใช้ไมเนอร์ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้หมูป่าลงไปด้านซ้ายนะครับ แบบนี้เลย ปล่อยปูปล่อยเจลงไปนะครับดอกเข้าไป แก้วใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มันตานะครับ พอเจอกับระเบิดยักษ์ เราจะเข้าไปนะครับ แก้วใช้ น้ำยาแช่นะครับ ลงไปที่สารวากับบ้านได้นะ แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดนะครับ เราใช้เพิ่มเลือดลงไป เราใช้อาคมลงชั้นครับลงไปที่บ้าน แล้วก็ เรามียาพิษนะครับที่ปล่อยไปที่ผู้กล้าได้ แล้วก็เข้าไปนะครับ แก้วมีแช่อยู่หนึ่งขวด แก้วใช้น้ำแม่โครงกระดูกไปที่สารวา และแก้วปล่อยยาพิษไปที่ปู แก้วใช้พ่อมดไปด้านซ้าย ระเบิดออกมาไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าบ้านเป็นกำแพงเปิด เราเข้าไปต่อนะครับ ก็จะไปด้านบน เรามีแช่อยู่นะครับที่ใช้ได้ แก้วแช่ไปนะครับที่บ้านเลย แล้วก็เจ๊เสกหมูป่ามานะครับ ก็จะเข้าไป เจ๊ไปที่บ้านนะครับมาดูกันว่าเราจะไหวไหมสูตรนี้ทั้งลุ้นทั้งสนุกเลยนะครับ ก็จะเข้าไป แล้วก็จะโจมตีบ้านนะครับ บ้านก็จะพังลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราไปด้านบนครับ ก็จะคว้าสามดาวได้ เป็นไงสูตรนี้สนุกไหมคุณผู้ชม ก็ถือว่าดีเลยนะครับ แก้วค่อนข้างชอบเลยนะ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคการเล่นที่ค่อนข้างยากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับบ้านอยู่ด้านบนนะครับผู้กล้าอยู่ด้านบนแกคิดว่าเราเข้าที่ผู้กล้าตอนท้ายก็ค่อนข้างโอเคนะครับฉะนั้นเราจะล่องหนบ้านตอนท้ายนะครับเราจะเข้าจากด้านล่างเข้าไป แต่ว่าฐานอาจจะเดินด้านข้างนั่นเองเราเอาคิงไปด้านซ้ายนะครับควีนไปด้านซ้ายเพื่อโจมตีกับเสาลาวาได้เลยนะครับและด้านล่างเราใช้เยติเข้าไปเนาะโอเคก็นี่เลยนะครับเราตัดทางก่อนแก้วใช้มังกรน้อยลงไปนะครับใช้ระเบิดลงไปแล้วปล่อยคิงควีนไปด้านซ้ายนะครับแก้วใช้ทำให้ตายควีนเลย เพื่อที่จะเสกนางฟ้าออกมานะครับท่านผู้ชมจะเอาชัวร์ก็อาจจะผลิตบอลลูนมาสักสองตัวนะครับไว้เช็คกับดักลูกโป่งสีดำ และพอเข้าไปนะครับแก้วก็จะใช้ท่าไม้ตายคิง โจมตีแบบนี้เลยนะครับเราไปด้านขวา แล้วก็ปล่อยดวงฐานลงไปนะครับแก้วใช้ระเบิดแก้วปล่อยพอมดลงไปนะครับคิงเข้าไป ควีนเข้าไปนะครับแต่ควีนแก้วใช้ยาบ้าลงไปก่อนนะครับหนึ่งขวดเลย แล้วก็แก้วว่าเราต้องเข้าแล้วนะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะไม่ทันเวลาได้ แล้วปล่อยไมเนอร์ลงไปนะครับแก้วปล่อย หมูป่าลงไปนะครับใช้ปูใช้เจ แล้วก็แก้วแช่ไปที่อาวุธด้านในเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปกัน โอเค ยาพิษยิงมานะครับแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลย แล้วก็แก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับแก้วใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปด้านขวาด้านซ้าย แล้วก็ เราจะใช้ อาคมรกชันครับลงไปที่บ้าน โอเคแก้วเก็บแช่ไว้นะครับแก้วใช้น้ำยาคุมกระดูกไปด้านบน ควีนตายลงไปนะครับแต่เรามีเจ๊เหลืออยู่เจ๊ก็จะเข้าไปนะครับแก้วใช้ยาพิษลงไปได้ ปล่อยไปที่โครงกระดูกด้านบนเลยนะครับที่จะเข้ามา แล้วก็เราไปต่อนะครับเรามีนางฟ้าอยู่ที่บ้านเนาะ อาจจะไม่ดีไม่ดีนะครับเพราะว่านางฟ้าจะถูกบ้านโจมตีได้ เจ๊ขึ้นไปด้านบนครับแล้วก็จะไปโจมตีโซนด้านบนกันนะครับคือชมต้องกะจังหวะให้ดีนะครับเวลาที่ใช้คมรกชันนะครับต้องให้มันโผล่มาตอนท้ายๆนะครับ อย่าให้มันโผล่มาตอนที่เรายังโจมตีได้ไม่มากนะครับมันอาจจะพลาดได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเข้าที่ บ้านช้าช้าๆนะครับเข้าบ้านที่หลังนั่นเอง แล้วก็จะโจมตีบ้านได้นะครับและเหลือด้านล่าง ก็จะเป็นป้อม เอ็กโบ นะครับที่อยู่ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับก็มี เอ็กโบ เหมือนกัน แล้วก็จะเข้าไปนะครับแต่ว่า เจ๊ตายลงไปนะครับเราต้องรอพึ่งเยติเนาะ ก็จะเข้าไปนะครับพอบ้านมันระเบิดพิษนั่นเอง ก็จะลงไปกันนะครับ เอ็กโบ ยิงไปที่พ่อมดนะครับเยติจะเข้าไป เรามียักษ์ใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันนานจังเนาะแค่อาวุธเดียวนะครับทำไมมันช้าจังเอาไปไปไป เยติจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีได้ไหม โอเคเยติไม่ออกมานะครับมีเยติจิ๋วเลยเพราะว่าอาวุธครับมันโจมตีกับ ยักษ์ใหญ่นั่นเอง เอาเป็นว่าแก้วเข้าบริเวณ ด้านด้านไหนดี ด้านล่างก็อยากเข้านะครับเพราะว่าจะได้ป้อมมีซีก่อนฉะนั้นแก้วลองเลือกเข้าด้านล่างเนาะแล้วเรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร แก้วเลือกที่จะใช้ผู้กล้าครับลงไปด้านซ้าย พอมีหอคอยเอาคมหลายเป้าหมายเนาะเราใช้มังกรน้อยลงไปก่อนครับตัดทาง และใช้ระเบิดแก้วปล่อยคิงควีนลงไป แล้วก็ด้านขวานะครับอย่ารอช้านะครับรีบปล่อยเยติลงทหารระเบิดลงไป คิงก็จะเข้าไปนะครับควีนอาจจะปล่อยนางฟ้ามาได้นะครับก็ใช้ทำให้ตายเลย พอเราเข้าไปนะครับเจอทอร์นาโด โอเคเราจะมีผู้ยิงมาที่นางฟ้านะครับคิงเข้าไปนะครับเราก็ใช้ทำให้ตายได้ แต่แก้วคิดว่าแก้วจะเข้าเลยละกันเราเข้าเร็วดูเนาะ แล้วเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยหมูป่าลงไปนะครับใช้ปูเจ ลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็แก้วคิดว่าแก้วจะใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับแต่ว่า ปูนะครับไม่ไปด้านใน ใช้คัมภีร์มตะเลย แล้วเราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้ แก้วใช้อาคมดวงชัดลงไป แล้วใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับแก้วใช้ ถ้าไม่ตายเจได้นะครับแก้วใช้เลยดีไหม ก็จะเก็บไว้ก่อนละกัน เราใช้เพิ่มเลือดลงไปด้านขวา ให้หมูป่านะ หมูป่าเหลือไม่เยอะมากนะครับแต่ควีนก็อยู่ด้านซ้ายนะครับเราใช้ยาบ้าน้ำยาโครงกระดูกพิษลงไป เรามีแช่อยู่นะครับแก้วแช่ไปที่สารวานะครับบ้านพังลงไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันเปิดปล่อยยาพิษได้นั่นเองแก้วไม่อยากให้บ้านพังลงไปก่อนนะครับต้องเก็บไว้ เราแช่ไปนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายเจ๊ยังไม่ต้องใช้นะครับรอให้เสาโมนาโจมตีเจ๊ก่อนเนาะแล้วเราใช้ถ้าไม่ตายนะครับพอเจ๊จะล่องหนแล้วหมูป่าจะเป็นตัวแท้งเราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นั่นเองเป็นไงบ้างคุณผู้ชมสนุกไหมสุดนี้ไมเนอร์หมูป่า ก็สนุกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่ออีกสักหนึ่งตาเนาะ โอเค เราจะขึ้นไปนะครับแล้วก็โจมตีด้านบนนะครับเหลือเป็นกระต๊อบจักรซ่านะครับที่เขาวางไว้ด้านนอกเนาะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมถึงไม่เอามาไว้ด้านในนะ โอเค แล้วก็คว้าสามดาวได้นั่นเอง ตาสุดท้ายแก้วขอตีบ้านสิบหกให้ชมกันครับถ้าถ้าไม่สามดาวก็ขออภัยนะครับแต่ว่าแก้วจะลองตีดูนะครับว่ามันตีได้ไหมแล้วก็ไม่ใช่บ้านสิบหกตันนะเป็นบ้านสิบหกทั่วไปเนาะ เราก็มาตีกันนะครับโดยเราเข้าด้านบนด้านล่างก็ได้นะครับด้านบนมีควีนครับแก้วว่าเราผู้กล้าเข้าที่ควีนน่าจะดีนะ แก้วก็ใช้อ่ามังกรน้อยนะครับลงไปด้านบน ด้านล่างครับแล้วก็ใช้ระเบิด ใช้คิงไปด้านขวาตามด้วยควีน คิงเข้าไปนะครับเราสามารถใช้ ทางฝั่งของ รองเท้าบูทไฟฟ้าได้รองเท้าบูทแผ่นดินไหวได้นะครับใช้เลย ก็จะโจมตีโซนนี้นะครับเรามัวแต่ดูด้านบนเนาะ เราปล่อยโรงฐานระเบิดลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีกับสารวานะครับแก้วแช่ไปก่อนหนึ่งที และแก้วใช้ยาบ้าลงไปด้วย โอเคด้านบนนะแก้วใช้ทำให้ตายควีนเลย แล้วก็ใช้น้ำยาคุมกระดูกลงไปที่เสาโมนะเลยนะครับเราแช่ไปที่เสาโมนะเลย ทันไหมเนี่ยควีนกับตายลงไป โอเค เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีได้นะครับเราใช้ ไมเนอร์ และหมูป่าลงไปนะครับตามด้วย ปู่เจนะครับเข้าไป พอเราเข้าไปนะครับเราจะใช้ skill คัมภีร์มันตะเนาะแต่ปู่นะครับไม่ไปตำแหน่งที่ต้องการเลย ปู่ไม่ไปด้านบนนะครับปู่ไม่ไปด้านบน โอเคเราใช้ skill คัมภีร์มันตะเลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราใช้เพิ่มเลือดไปด้านขวาด้านซ้าย โอเคเราขึ้นไปนะครับเราสามารถใช้ยาบ้าลงไปได้ เราปล่อยยาบ้าลงไป และแก้วใช้อาคมลงชัดลงไปแบบนี้เลย แล้วก็จะแยกไปด้านซ้ายด้านขวาเจไปด้านซ้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะได้บ้านไหม หรือจะเราเราจะได้แค่ดาวเดียว เจเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม่ตาย ก็จะโจมตีเข้าไปที่ด้านซ้าย แล้วก็จะไปที่ป้อมพ่อมดด้านซ้ายนะครับด้านบนมีไมเนอร์หมูป่าอยู่นะแต่บ้านนะครับไม่ธรรมดาเลย แก้วลืมปล่อยยาพิษลงไป เจเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จะตายลงไป เรายังไง นางฟ้านะครับเยียวยามาที่ปู แล้วเราก็จะเข้าไปที่บ้านกันนะครับมียักษ์ใหญ่มีเยติมานะออกมาจากทางแคนนะครับ แล้วก็มีผู้กล้านะครับเป็นคิงทงเวลา เราไปที่บ้านกันนะครับบ้านก็จะ ไม่พังลงไปนั่นเอง นี่ก็นำมาฝากกันนะครับถ้าจะไปสู้กับบ้านสิบหกอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับอาจจะต้องหาทำเลนะครับที่จะไปล่องหนได้ดีนะครับเพื่อที่จะเอ่อเพื่อที่จะไปโจมตีบ้านให้พังลงไปไม่เช่นนั้นอาจจะพลาดได้นะครับเหมือนแก้วนะครับได้มาหนึ่งดาว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอะไรที่เจ็บปวดใจนะครับแต่แก้วบอกไปแล้วนะครับว่าแก้วอาจจะพลาดได้นะครับถ้าเจอบ้านสิบหกเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเป็นบ้านสิบห้าเท่ากันนะครับแก้วบอกเลยว่าสบายบือสดีโบนะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้ากดเติมเกมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ